สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ โดนทัวร์ถล่มยับ เดียร์ แฟนเก่านิกกี้ร่ายยาว ดราม่าลงรูปที่เดียวกันกับก้อย ลั่น ไม่ได้บินตาม จากกรณีที่เดีย หรือเดียอดีตแฟนเก่า นิกกี้ณฉัตรได้โพสต์ภาพตัวเองที่ไปเที่ยวนิวยอร์กพร้อมกับเช็คอินที่เวสเซลสถานที่ยอดฮิตอีกแห่งหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คของนครนิวยอร์กพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Tourist Day แต่งานนี้กลับถูกชาวเน็ตจับผิด เพราะดันเป็นสถานที่เดียวกันกับที่ก้อยโพสต์ลงในอินสตาแกรมแถมเป็นในระยะเวลาที่ไม่ห่างกันมากนัก จนทำให้เกิดดราม่าตามมาอีกว่าสาวเดียบินตามใครไปหรือเปล่า ล่าสุดสาวเดียได้มีโอกาสออกมาเคลื่อนไหวประเด็นดังกล่าว ผ่านอินสตาแกรมเธอโพสต์ระบุข้อความว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ไปเที่ยว และจะต้องบอกเหตุผลให้ทุกคนทราบ เป็นครั้งแรกที่ไปเที่ยวแล้วโดนด่า รู้สึกไม่สบายใจอยู่หลายวัน วันนี้พอมีเวลาจึงอยากมานั่งอธิบายเหตุผลของการมาอเมริกาครั้งนี้ ตอนนี้หายแล้วนะ ได้พลังบวกเยอะมาก ขอบคุณค่ะ ปกติเดียเป็นคนที่ชอบเที่ยวต่างประเทศตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยจนถึงตอนนี้ อย่างน้อยต้องไปเที่ยวปีละ 1 ครั้ง ไม่งั้นจะลงแดง ฮ่าฮ่าทำไมต้องไปอเมริกา 1. เพื่อนอยู่ แชร์ค่าที่พัก 2. มีวีซ่าและใกล้จะหมด 3. วัคซีนฟรี 4. เขาเปิดประเทศ ทำไมแฟนไม่มาด้วย 1. ไม่มีวีซ่า ตอนนี้คิวขอถึงธันวาคม 2022 แล้ว คนส่วนใหญ่อยากจะมาประเทศนี้ทั้งนั้น ทำไมต้องช่วงนี้ 1. คุยกับเพื่อนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วว่าจะขอมาหา แต่รอเปิดประเทศ เพราะไม่อยากกักตัว 14 วัน ไม่เชื่อไปดูหลักฐานที่ Story Highlight 2. ธันวาคม ไปถึงต้นปีหน้า เดียไม่มีวันหยุดติดกัน 20 วันแบบนี้แล้ว ต่อไปทำงานหนัก 3. ตั้งใจจะมาช่วง Autumn ทำไมต้องนั่ง Business 1. รักษาระยะห่าง 2. เราเจอตั๋วถูก ช่วงนี้เท่านั้น 3. มันสบายมากกว่า 20 ชั่วโมงกว่านะ มีคนบอกว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริง ถ้าคุณเที่ยวต่างประเทศที่ดังๆ ความบังเอิญอยู่ทั่วไปหมดค่ะ นี่เคยเจอรุ่นน้องที่อัมสเตอร์ดัมเดินสวนกันแล้วแบบ เฮ้ย ไม่ได้นัด เคยบินมาซานฟราน แล้วเซราที่ปกติอยู่นิวยอร์กก็มาเที่ยวซานฟรานพอดี หรือที่ลอนดอนก็เจอคนไทยบ่อยมาก ดังนั้นสำหรับเดียบังเอิญเที่ยวซ้ำกับคนรู้จักบ่อยมาก เพราะสถานที่ดัง ปลอ พรุ่งนี้ไป Summit One ดูวิวตึกสูง 16-18 นี้ จะเป็นบอสตันค่ะ บอกไว้ก่อนเลย เผื่อดันบังเอิญกับใคร เราไม่อยากดราม่าแล้ว ไม่ได้บินตามใครทั้งนั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ